นี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Maxmotor
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Maxmotor คิดสุดยนต์ครับ ครับบรรยากาศอย่างนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นบ่อยนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราอยู่ในช่วงของการล็อกดาวน์นะครับงดเดินทางไปสัมผัสผู้คน แต่ว่าพอมีการคลายล็อกดาวน์แล้วเนี่ยเราก็พอที่จะเดินทางไป ท่องเที่ยวได้บ้างนะครับ ไปสูดอากาศบริสุทธิ์ออกต่างจังหวัดกันบ้างนะครับครับวันนี้ผมมากับคันนี้ครับ All New Isuzu MU-X ใหม่นะครับรถยนต์ดัดแปลงอเนกประสงค์นะครับหรือเรียกว่า PPV ที่ให้ความสุขสบายในการเดินทางแล้วก็ให้ความประหยัดด้วยแถมยังมีเทคโนโลยีเรียกว่า ADAS นะครับเป็นกล้องมองข้าง2กล้องหน้า2ตัวนะครับในการตรวจจับวัตถุและเพื่อจะควบคุมรถนะครับเดินทางจากกรุงเทพออกมาที่ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีนะฮะ อย่างช่วงนี้เนี่ยตัวสันเขื่อนเขาก็จะปิดให้บริการอยู่นะครับเพราะว่ายังอยู่ใน พื้นที่สีแดงนะครับเราก็เลย หาวิวสวยๆที่อยู่ข้างๆเป็นอ่างเก็บน้ำที่อยู่เหนือเขื่อนขึ้นมานะครับ ตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นถนนเลียบอ่างเก็บน้ำนะครับซึ่ง ก็จะเป็นถนนที่ทำให้เห็นวิวสวยๆของอ่างเก็บน้ำข้างเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ หลายคนก็จะมาพักผ่อนบริเวณนี้นะครับด้วยการชมวิวบ้างบางคนก็จะมาตกปลานะครับเป็นกิจกรรมที่คนก็พยายามหาทำกันในช่วงนี้นะครับครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูเรื่องราวจากอีซูซุครับว่าผมมีอะไรมาฝากครับ
ใหม่ อีซูซุดีแมคซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ครับช่วงนี้กลับมาคุยเรื่องราวดีๆแล้วก็เรื่องที่น่าสนใจจากการขับขี่รถดูแลรถยนต์จากคุณยุทธครับพี่ยุทธ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณยศครับผมอยากจะให้คุณยศแนะนำเรื่องของการขับรถในสถานการณ์ต่างๆนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาเรื่องแรกก่อนเลยครับว่าการขับรถ เอาช่วงหน้าฝนกันนะเพราะที่ฝนตก
ได้ครับ ครับ
การขับรถหน้าฝนควรต้อง ขับยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยนะครับคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าจะเข้าใจได้ง่ายแล้วก็เป็นสิ่งที่คนรุ่นใหม่น่าจะสนใจด้วยอย่างแรกที่สุดครับก็คือการที่เราจะเดินทางไปไหนนั้นอยากให้ท่านวางแผนล่วงหน้า
ครับ ครับ
วางแผนล่วงหน้านั่นหมายความว่าเช็คสภาพอากาศ
อืม
เช็คสภาพเส้นทาง
ครับ
พยายามใช้เส้นทางที่ท่านคุ้นเคยครับอย่าไปเส้นทางที่ท่านไม่คุ้นเคยถ้าท่านไม่คุ้นเคยนั่นหมายความว่าท่านกำลังจะต้องเจอกับการผจญภัยอะไรบางอย่างที่เราไม่สามารถคาดการณ์ได้ล่วงหน้าเพราะฉะนั้น
ครับ อืม
เช็คสภาพอากาศพร้อมๆกับเช็คว่าเส้นทางที่เราจะไปนั้นไปได้หรือไม่
ครับ
ถ้าท่านเคยคุ้นเคยกับเส้นทางเหล่านั้นแล้วไปแบบเดิมท่านจะได้คุ้นเคยกับการแก้ปัญหาที่ง่ายขึ้น
ครับ
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไปสมมติไปเที่ยวอยากไปเที่ยวขึ้นเหนือไปภูเขาขึ้นมาแล้วไม่เคยไปกันมาก่อนเลย
ครับ ครับ เดี๋ยวนี้เครื่องมือสื่อสารดีมากครับก็อยากจะเรียนว่าทุกอย่างนั้นคือเห็นได้แบบสภาพคือของจริงเลยก็อยากจะเรียนว่าใช้แอปพลิเคชันใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์แล้วเราจะได้ทราบนะครับว่าเส้นทางวันนี้เป็นยังไงบ้างอย่างเช่นนะครับที่เราอยากจะไปบังเอิญเขาฝนตกหนักน้ำท่วมหนักเราจะได้ต้องยกเลิกก่อน
อืม อืม
หรือว่าถ้าเราไปแล้วเนี่ยสภาพทุกอย่างเขาโอเคหมด แต่ถ้าบังเอิญอย่างที่คุณเอดี้ถามครับไปถึงหน้างานพอดีบังเอิญมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นน้ำท่วมลึก
ครับ
ผมก็อยากจะเรียนว่าสารตั้งต้นของการมองและการขับให้ผ่านอุปสรรคเหล่านั้นได้ทำอย่างไรบ้างท่านก็ต้องหาการเทียบเคียง
ครับ
ถ้าท่านใช้รถเก๋งอยู่รถเก๋งกับรถเก๋งด้วยกันท่านก็ต้องทราบนะครับว่ารุ่นต่อรุ่นที่เขาคล้ายๆกันความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถนั้นเท่าไหร่
ครับ
แล้วรถยนต์คันที่อยู่ก่อนหน้าเราเนี่ยเขาอยู่เลนไหนแล้วก็ขับในน้ำลึกแค่ไหน
อืม
แต่สิ่งสำคัญนะครับคือถ้าท่านต้องลุยแน่ๆเนี่ยผมแนะนำอย่างแรกคือปิดแอร์ได้คือปิดระบบอากาศก่อน
ครับ
ถ้าเราปิดแอร์ได้กำลังเครื่องยนต์คือเต็ม 100% ถ้าเรามีระบบแอร์มันก็จะเข้าไปโหลดกำลังเครื่องยนต์เพราะฉะนั้นก็ปิดแอร์ก่อน
ครับ อืม
จุดต่อมาคือถ้าท่านขับเกียร์ธรรมดาก็ต้องใช้วิธีอยู่เกียร์หนึ่ง
ครับ
เหยียบคลัตช์ปล่อยคลัตช์คันเร่งเร่งเป็นช่วง ถ้าเป็นเกียร์อัตโนมัติทำยังไงอันนี้คือยากเลยครับคือท่านจะต้องใช้วิธีการขับสองขา
ครับ
มีอัตราเร่งแต่ไม่เร็วจนเกินไปให้รถนั้นมีการไหลอย่างต่อเนื่องบางครั้งอาจจะต้องใช้ขาซ้ายช่วยเหยียบเบรกขาขวากดคันเร่งเป็นจังหวะ
อืม เพื่อให้รอบเครื่องยังคงอยู่
เพื่อรักษารอบเครื่อง
ตลอด
เนื่องจากเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยแรงดันของท่อไอเสียนั้นออกไปน้อยมาก
ครับ
มันจะมีแรงดันน้ำส่วนเข้าถ้าเราวิ่งน้ำท่วมลึกนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
ครับ อืม
จุดต่อมาคือท่านต้องสังเกตซ้ายขวาหน้าหลังแล้วว่าสภาพเส้นทางนั้นเขาวิ่งกันเลนไหน
ครับ
ตรงไหนน้ำท่วมลึกท่านเลี่ยง
อย่าไปฝืนบอกโอ้ยจะไปรีบจะออกซ้ายไปลุยน้ำ
บาง ใช่ครับ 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 ยิ่งไปท่วมลึกมากๆโอกาสเครื่องยนต์ดับถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินนั้นสูงมาก
ครับ
ในขณะเดียวกันครับ ถ้าขับรถในที่แคบมากๆต้องมีการขับสวนกันแน่นอนนะครับต่างคนต่างขับรถแล้วมีอัตราเร่งก็จะดันน้ำเป็นคลื่น
ครับ
ผมคิดว่าบางทีท่านอาจจะต้อง เบาจังหวะนะครับเบาจังหวะเพื่อให้คลื่นมากระทบรถน้อยลง
อืม
คันที่ขับมาเช่นกันเขาอาจจะขับเป็นคลื่นก็ต้องเบาด้วย
ครับ
ยิ่งถ้าท่านขับรถคันใหญ่ๆก็ต้องเห็นใจคนข้างเคียงกันด้วยนะเนื่องจากว่าเขาอาจจะมองว่ามันอาจจะเป็นการสร้างความไม่มั่นใจไม่ปลอดภัยกับการขับรถเกิดขึ้นได้นะครับเทคนิคการขับครับ ต้องมองว่าการขับรถหน้าฝนนั้นต้องมีวิธีการอย่างไรเหมือนที่คุณเดดี้เคยเกริ่นนะครับว่าถ้าเราจะขับรถช่วงเวลาใดยังไงบ้างแล้วก็ต้องปลอดภัยเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาคุยกันว่าเทคนิคการขับที่ปลอดภัยมีอะไรบ้าง
ครับ
ครับ
อย่างกรณีเราขับไปแล้วเราไปเจอ ถนนที่มีการเผา
ครับ
อะไรข้างทางซึ่งมีควันเยอะแยะมากมาย
ครับ
แล้วอยู่เรามาด้วยความเร็วแล้วเราขับเข้าไปโดยที่มองไม่เห็นข้างหน้าเราไม่รู้ข้างหน้ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ครับ
ต้องทำยังไง
ส่วนตัวแนะนำแบบนี้นะครับว่าท่านต้องเปิดสัญญาณไฟเพื่อเตือนคันหลัง
สัญญาอะไรครับ
ถ้าเป็นผมนะครับอันนี้อาจจะขัดกับคนที่เคยพูดกันว่าไฟฉุกเฉินห้ามเปิดเป็นผมเปิดไฟฉุกเฉิน
ใช่ ครับ
นิดนึงเปิดไฟฉุกเฉินสักกระพริบสัก 3-4 ครั้ง
ก่อนเข้าไปที่โซนที่จะเป็น
ก่อนเข้าไกลๆนะครับ
ควันครับ
พร้อมๆกับลดความเร็ว
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าขับทางหลวงเขาให้ที่90 กิโลเมตรชั่วโมงนะครับก็ลงมาสัก40
ครับ ก็ครึ่งหนึ่งเลยอะประมาณครึ่งเลย
ใช่ครับถ้าท่านลงจาก90มา40คันหลังตามท่านมาเขาก็ต้องลดเหลือ40เช่นกัน
ครับ
โอกาสที่จะเกิดเหตุร้ายแรงก็ลดลง
ครับ
และขณะที่ขับรถผ่านในพื้นที่ที่แบบมองอะไรยากๆนะครับคือรักษาความเร็ว
ครับ
ไม่ช้าไม่เร็วและในขณะเดียวกันครับไม่จำเป็นคือไม่ต้องเบรก
ครับ
เพราะว่าถ้าท่านเบรกคันหลังก็ไม่เห็นท่าน
ครับ
และบางครั้งอาจจะมีการถามนะครับว่าเอ๊ะไฟตัดหมอกเปิดได้ไหมผมเชื่อว่าถ้าในระยะที่ควันหมอกลงจัดหรือเป็นการเผาหญ้าที่แบบมีควันหมามีควันหนาๆนะครับ
ครับ
ท่านไม่สามารถเปิดไฟเห็นได้มีอย่างเดียวคือรักษาความเร็วแล้วก็ดูช่องทางให้ถูกต้องพอนะครับ
ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆจากทางพี่ยุทธนะฮะผู้เชี่ยวชาญจากอีซูซุนะครับในเรื่องการขับขี่นะครับ
ครับ
สัปดาห์หน้าครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าพี่ยุทธจะแนะนำอะไรบ้างครับ
Maxmotor
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
Civic ที่มากำหนดโลกใหม่ เป็น Civic ที่ไปไกลเกินกว่าใครจะตาม All New Civic Drive the Unrivaled.
Every moment of life full meaning lifetime of life to meaning
ตอบครบทุกความต้องการของทุกช่วงชีวิต เลือกหนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
Maxmotor
มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ต ทุกจุดหมายมีความหมายมากกว่าเดิม
จากสถานการณ์โควิดที่คาดว่าไทยเราน่าจะพอควบคุมตัวเลขผู้ติดเชื้อใหม่ได้บ้าง และมาตรการคลายล็อกต่างๆของภาครัฐทำให้บรรยากาศการเดินทางและท่องเที่ยวของคนไทยเริ่มกลับมาบ้างครับ เราเริ่มพบกับการจราจรที่ติดขัดในเมือง การเดินทางมีรถยนต์ร่วมบนท้องถนนมากขึ้นบ้างแล้วล่ะครับ Maxmotor ตอนนี้เราเลยจัดทริปการเดินทางไปสัมผัสกับบรรยากาศต่างจังหวัดกันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรี ด้วยรถยนต์ SUV อเนกประสงค์ยอดนิยม Isuzu MU-X รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตรเทอร์โบ ตัวท็อปสุดมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อครับ
สำหรับตัว มิว-เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่ ให้ความ อเนกประสงค์นะครับจริงๆรถในกลุ่ม PPV นะครับ ก็จะมีจุดเด่นเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับก็คือความกว้างของห้องโดยสารนะครับ โดยเฉพาะตัว มิว-เอ็กซ์ ตัวนี้เนี่ยต้องเรียกว่า OR เลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราไปเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็เป้าหมายจริงๆก็อยากไปดูบรรยากาศ นอกกรุงเทพบ้างนะครับ แล้วก็ได้เห็นการเดินทางของผู้คนในช่วงนี้ รวมถึง ถามว่าเดี๋ยวเราใกล้ๆนะฮะก็จะเข้าเทศกาลแล้วก็คงเดินทางกันเยอะขึ้นแล้วนะครับ การเดินทางจังหวัดด้วยรถ ประเภท PPV เนี่ยนะครับ ผมว่ามันให้ความสบายความปลอดภัย แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเป็น มิว-เอ็กซ์ ที่เป็นอีซูซุเนี่ยมันก็จะเพิ่มเรื่องความประหยัดขึ้นมาด้วยนะครับนอกเหนือจากระบบต่างๆที่ช่วยทำให้เราสามารถขับขี่ด้วยความสะดวกสบายมากขึ้น แล้วก็คนโดยสารเนี่ยก็เชื่อมั่น แล้วก็มีมั่นใจในความปลอดภัยของตัวรถด้วยนั่งสบายๆ คุณผู้ชมครับ จริงๆวันนี้เรามี เป้าหมายอยู่ที่ เขื่อนปราสาทชลสิทธิ์นะครับ เราน่าจะไปดูบรรยากาศรอบๆริมเขื่อนว่า น้ำเป็นยังไงบ้างแล้วก็บรรยากาศการท่องเที่ยวเป็นยังไงบ้างแต่ว่า ช่วงนี้นะฮะช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย ช่วงเดือนกันยายนเนี่ยนะฮะอาจจะถึงเดือนตุลาคมเนี่ย ทางจังหวัดยังไม่เปิดให้เข้าไปชมในตัวเขื่อนและสันเขื่อนนะครับ เพราะฉะนั้นบรรยากาศภายในก็จะเรียกว่าเงียบเหงาไปเลยเพราะว่าร้านอาหารต่างๆก็ถูกปิดหมดแล้วนะครับอันนี้ก็ น่าเห็นใจทางผู้ประกอบการในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าผมแวะมา ก่อนเข้าตัวสันเขื่อนป่าสักนะฮะ เบิร์นผ่านมาเจอร้านชื่อร้านบ้านละไข่ฮะ เป็น บ้านเป็นร้านอาหาร ที่ให้บริการอาหารแล้วก็เครื่องดื่มแล้วก็ยังมีร้านขายของฝากของที่ระลึกรวมถึง สินค้าเกษตรนะครับ ยังมีกิจกรรมอื่นที่ ให้คนที่มาเที่ยวพักผ่อนแถวเนี้ยได้มาสัมผัสก็เช่นให้นมลูกวัวตรงนู้นนะฮะแล้วก็มีการ เก็บไข่แล้วก็ให้มีสามารถเดินชมสวนได้ด้วยนะครับ ร้านก็ดูค่อนข้างจะสะอาดนะฮะแล้วก็ดูดีทีเดียวบ้านละไข่เมื่อกี้ผมเข้าไปดูที่ ร้านที่ขายของเนี่ยครับก็มีทั้งพวก เนื้อสัตว์แช่แข็งนะครับแล้วก็เป็นพวกแบบแหนมเนืองแล้วก็ของสินค้าเกษตรต่างๆรวมถึง กล้วยฮะ กล้วยน้ำว้ากล้วยไข่แล้วก็พวกมะนาวพวก หน่อไม้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เป็นสินค้าเกษตรที่เข้าใจว่าเป็น สินค้าที่มาจากพื้นที่แถวนี้นะฮะเอามาจำหน่ายก็ จริงๆการออกมา ต่างจังหวัดเนี่ย เราได้อุดหนุนสินค้าเกษตรเราได้อุดหนุนของในชุมชนเนี่ยผมว่าก็เป็นช่วยในเรื่องของการกระจายรายได้สู่ชุมชนด้วยเช่นกันนะฮะ นอกจากเราจะได้มาสัมผัสบรรยากาศที่แบบบางคนอาจจะ ติดว่าอยู่ในกรุงเทพนานแล้วนะครับออกมานอกเมืองตอนนี้ถ้าพอเปิดได้เนี่ยก็สามารถเดินทางมาพักผ่อนกันได้บ้างนะครับ ไปดูบรรยากาศแถวๆนี้ก่อนดีกว่าฮะ
Maxmotor
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
Every moment of life full meaning lifetime of life to meaning
ตอบครบทุกความต้องการของทุกช่วงชีวิต เลือกหนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
Civic ที่มากำหนดโลกใหม่ เป็น Civic ที่ไปไกลเกินกว่าใครจะตาม All New Civic Drive the Unrivaled.
ออกไปเติมเต็มความหมายให้ชีวิตสไตล์ใหม่ เลือก Mazda CX-30 หนึ่งใน SUV หลากหลายรุ่นจาก Mazda CX Series
Maxmotor
ใหม่ อีซูซุดีแมคซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ก็อย่างที่ผมบอกนะว่ามันค่อนข้างจะครบถ้วนเพราะว่ามันมีทุกอย่างให้คุณนะครับ คุณจะเรียกกำลังด้วย Engine Brake คุณก็มี Paddle Shift มาให้ด้วย ซึ่ง สามารถที่จะลดเปลี่ยนเกียร์ได้เอง นะครับ เพิ่มความเร็วทันใจ กับวัยรุ่นอย่างผมนะครับ หรือว่าอุปสรรคต่างๆก็ผ่านได้ด้วย โหมดตัวนี้ฮะ เราขับเป็นจากขับเคลื่อน2ล้อเป็นขับเคลื่อน4ล้อแบบไฮ ก็หมุนแค่นี้ครับก็ทำงานแล้วครับก็ทำให้มั่นใจมากขึ้นบนถนนที่เปียกลื่นหรือว่ามีทรายอะไรเงี้ยฮะ ตัวของเครื่อง4ล้อช่วยให้เราสามารถคุมรถได้ดีขึ้นนะครับ หรือไปเจออุปสรรคแบบหนักๆเลยนะฮะก็อาจจะต้องจอดก่อนนะครับแล้วก็เปลี่ยนจาก4 High เป็น4 Low อันเนี้ย เราปีนป่ายได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ทางที่ โหดขนาดไหนผมว่ามันก็ผ่านได้นะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องดูแลหน่อยเรื่องของ สภาพแวดล้อมอย่างเช่นบางทีมันมีหินเยอะมากซึ่ง เสี่ยงต่อการที่มันจะไปบาดล้อทำให้ล้อยาง แตกยางรั่วได้อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่า มันไปด้วยที่ก็จริงแต่ว่าพอเจออะไรก็จะลุยอย่างเดียวอันนี้ นะว่าควรจะต้องดูเส้นทางด้วยเช่นกันนะครับ ผมอยู่กับ อีซูซุ มิว-เอ็กซ์ ใหม่นะครับรถยนต์อเนกประสงค์ขับเคลื่อน4ล้อ นะครับเราเดินทางมากันที่ จังหวัดลพบุรีครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ตอนนี้เราอยู่กันที่ อ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนนะครับ เราเดินทางด้วยรถคันนี้จากกรุงเทพมาเนี่ย ตัวนี้เป็นรุ่น เครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ แล้วก็ใช้ระบบขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับ บอกงี้ครับว่าคุณผู้ชมครับว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมจะต้องการรถแบบสไตล์เนี่ยครับ PPV หรือว่ารถ SUV หรืออะไรอเนกประสงค์นะครับ แล้วถ้ามีกำลังทรัพย์พอผมแนะนำว่า ใช้รุ่นที่แบบขับเคลื่อน4ล้อด้วยจะยิ่งดีมากนะครับเพราะว่าการเดินทางไปที่ต่างๆเนี่ย คุณผู้ชมมั่นใจได้เลยว่าคุณผู้ชมสามารถจะผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างสบายด้วยนะครับตัวรถเรียกว่ามีความกว้างแล้วก็ยาว ทำให้ห้องโดยสารข้างในถือว่ากว้างมาก เราสามารถทำกิจกรรมข้างในระหว่างเดินทางได้นะครับผู้โดยสารนั่งกันอย่างสบาย นอกเหนือจากเรื่องของความทันสมัยของหน้าตารูปร่างทั้งด้านหน้าด้านหลังของ มิว-เอ็กซ์ ใหม่ซึ่งถือว่า เป็นรูปทรงที่ลงตัวมากๆในยุคนี้นะครับ ครับอย่างที่เห็นครับเราเดินทางมาถ่ายทำกันที่ต่างจังหวัดเนี่ย เรามาแค่2คนก็จริงนะครับแต่ถ้าบางทีเรามีสัมภาระเยอะมากเนี่ย ด้านหลังเนี่ยเราก็เก็บทั้ง แล้วแต่ครับเราจะมีกิจกรรมอะไรเราอยากจะไปพักแคมป์ ก็เต็นท์อุปกรณ์ แคมปิ้งครับ หรือจะไปเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดก็ กระเป๋าใบใหญ่ๆก็ได้นะครับ ตัวเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีเทอร์โบ หรือแม้กระทั่ง 2,000 หรือ 1,900 ซีซีเทอร์โบ ผมว่า เดี๋ยวนี้เนี่ยเทคโนโลยีเครื่องยนต์เนี่ยมันไม่ได้แบบต่างกันเท่าไหร่นะฮะโอเคตัวนี้ที่ต้องใช้3,000 ซีซีเพราะมันมีระบบขับเคลื่อน4ล้อที่ต้องใช้กำลังในการฉุดทั้ง4ล้อแน่นอนครับตัว3,000 ซีซีจะตอบโจทย์มากกว่าราคามันก็ประมาณล้านเกือบล้านกว่าๆฮะ1.6 ล้าน 1.6 ล้านหรือ1.7 ล้านประมาณนี้นะฮะสำหรับตัว รุ่นขับเคลื่อน4ล้อนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าคุณมี กำลังพอที่จะ ซื้อมันได้เนี่ยผมว่ามันเป็นรถที่ให้ความคุ้มค่าคุณสามารถใช้กันยาวๆได้ถึง เท่าไหร่อ่ะคุณจะใช้ 6-7 ปีหรือ8 ปีกับรถคันนี้เนี่ยผมว่า ด้วยรูปลักษณ์ที่มันดูทันสมัยแล้วก็ดู เรียกว่า ร่วมสมัยด้วยนะครับผมว่า คันนี้ใช้กันยาวๆได้เลยอเนกประสงค์ด้วยประหยัดด้วยแล้วก็ที่สำคัญครับ ตัวอีซูซุเองเนี่ยเขาก็มีความแข็งแกร่งในเรื่องของศูนย์บริการอยู่แล้วนะครับการบริการหลังการขาย เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยากจะแนะนำผู้ชมได้สัมผัสกันนะครับ ยังไงก็ ถ้าจะเดินทางไปไหนกับอีซูซุเนี่ยผมว่า มั่นใจได้เลยว่าคุณประหยัดและปลอดภัยแน่นอนครับ
ช่วงท้ายรายการ Maxmotor มีเรื่องอยากบอกมาก ๆ ครับ กับการปรับโฉมแบบ Minor Change ครั้งแรกของทัพรถยนต์ อีซูซุเขาแหละครับ ทั้ง Pick Up Isuzu D-Max D-Max X Series และ All New Isuzu Mu X ครับ คุณโทชิอากิมาเอคาวะ กรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด เปิดเผยครับว่ารถใหม่ในปลายปีนี้ของอีซูซุเป็นรุ่น Minor Change ที่มีการปรับโฉมใหม่ให้เข้มขึ้น ดุขึ้น เริ่มจาก Isuzu D-Max ยอดยนตรกรรมปิกอัพระดับ top class ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศ เนื่องจากเป็นรถที่มีการพัฒนาแบบไร้ขีดจำกัด สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นในทุกครั้งที่มีการแนะนำรถรุ่นใหม่ครับ สำหรับรถปิกอัพรุ่นล่าสุดใหม่ Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด ปรับโฉมใหม่ใต้แนวคิด My New ID My New Isuzu D-Max ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณล่ะครับ โดย อีซูซุได้ช่วยให้ลูกค้าได้ค้นหาตัวตนใหม่ที่ไร้ขีดจำกัด พร้อมสนุกไปกับการใช้ชีวิตที่มีความหลากหลาย ควบคู่ไปกับการใช้งานได้อเนกประสงค์ D-Max ใหม่ มาพร้อมสีเทาโอเพกเรียกว่าเป็นเทรนด์สีใหม่ของวงการยานยนต์โลกกันเลยทีเดียวครับ สีใหม่นี้มีคุณสมบัติพิเศษ ให้มุมมองสีหลากหลายมิติไล่ระดับจากเทาประกายมุกจรดเทาเข้ม แตกต่างตามมุมตกกระทบของแสง เรียกว่าน่าค้นหาท้าทายทุกสายตาครับ ซึ่งสีพิเศษนี้มีให้เลือกในใหม่ Isuzu D-Max ทุกรุ่น นอกจากนี้ยังมีใหม่ Isuzu X Series Pick-up สไตล์สปอร์ตเท่ที่มาพร้อมชุดแต่งจัดเต็ม ซึ่งครั้งนี้ได้เพิ่มความสปอร์ตให้โดดเด่นยิ่งขึ้นอีก ทั้งในรุ่น Speed ให้อารมณ์ racing สุดร้อนแรง และรุ่น Highlander Sport Premium แฝง Racing Spirit ภายใต้ความเรียบหรูสะดวกสบายครับ และปิดท้ายด้วย All New Isuzu Mu X มาพร้อมระบบความปลอดภัยที่เหนือชั้น ตลอดจนระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS โดยเพิ่มฟังก์ชันความปลอดภัยใหม่ Turn Assist with AEB ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เมื่อมีรถสวนทางขณะเลี้ยวขวา อีกขั้นของความมั่นใจในทุกการเดินทาง โดยรถแต่ละรุ่นจะเปิดตัวต่อเนื่องตลอดเดือนตุลาคมเลยนะครับ ใครที่มีโปรแกรมหรือมองหารถยนต์คันใหม่มาใช้ ลองเข้าไปชมที่โชว์รูมรถยนต์อีซูซุทั่วประเทศตอนนี้ได้เลยนะครับ
ก็เรียกว่าเข้าสู่ช่วงบรรยากาศของปลายปีแล้วนะครับ 2564 นะครับ พฤศจิกาธันวานี่ก็จะเป็นเดือนที่เรียกว่าจะไปใกล้ถึง การใช้ชีวิตหรือการ บรรยากาศแห่งความสุขแล้วนะครับ เทศกาลต่างๆนะครับ ก็ยังไง การเดินทางไปไหนใกล้ไกลก็ควรจะดูแลตัวเองอย่างมากเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่คุณเจยุทธของอีซูซุบอกนะครับ ว่าเดินทางไปไหนก็ควรที่จะศึกษาเส้นทางนะครับเช็ค สภาพอากาศสักหน่อยนะครับ ตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยก่อนเดินทางนะครับผมครับวันนี้ขอบคุณนะครับอีซูซุ มิว-เอ็กซ์ ใหม่นะครับ รถยนต์ที่พาเรามาถ่ายทำบรรยากาศของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในช่วงนี้นะครับจังหวัดลพบุรีนะครับ แล้วก็ขอผู้ชมทุกท่านที่ติดตามชมรายการ Maxmotor ของเรานะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านด้วยนะครับผมครับ ยังไงก็ขอผู้ชมทุกคนมีความสุขมากนะครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ